สมาคมสแต็คประเทศไทยพร้อมนำนักกีฬาเยาวชนไทยแข่งขันสแต็คชิงแชมป์โลกณสาธารณรัฐเกาหลี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เยาวชนไทยเตรียมความพร้อมในการไปแข่งขันระดับโลกกันค่ะสำหรับกีฬาสแต็คโดยล่าสุดสมาคมสแต็คแห่งประเทศไทยนำโดยนายธีระรัชตาธิบดีนายกสมาคมสแต็คประเทศไทยได้แถลงข่าวในการนำผู้แทนเยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสแต็คชิงแชมป์โลกรายการ ไอ เอส เอส เอฟ World Sport Stacking Championship สองพันยี่สิบสาม ในระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ณสาธารณรัฐเกาหลีภายในงานยังมีตัวแทนเยาวชนที่มาโชว์ลีลาสาธิตการเล่นสแต็กอีกด้วยค่ะโดยสมาคมจะเข้าร่วมการแข่งขันประเภทบุคคล หก รุ่นอายุ ประเภทคู่ สาม รุ่นอายุ และประเภททีม หนึ่ง รุ่นอายุ ภายในงานยังได้นายธนดลแซ่เตียวเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ตัวแทนนักกีฬาที่จะเดินทางไปแข่งขัน ร่วมพูดคุยกันค่ะ โดยตั้งเป้าว่าการทำให้ดีที่สุดย่อมจะทำให้ได้รับชัยชนะ นอกจากนี้น้องธนดลยังมีผลงานการแข่งขันกวาดเหรียญรางวัลมาอย่างมากมายหลายสนาม ซึ่งในอนาคตสมาคมสแต็กยังมีแผนที่จะขับเคลื่อนกีฬาสแต็กในประเทศไทยให้แพร่หลายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจ ร่วมส่งกำลังใจให้กับเยาวชนไทยในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศในครั้งนี้กันค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุก แขนงนะครับที่ให้ความสนใจและก็เห็นถึงประโยชน์ของกีฬาสแต็กในการจัดงาน ที่จะส่งนักกีฬาสแต็กไทยไปแข่งชิงแชมป์โลกที่ประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้นะครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราก็มีประเทศที่สมาชิกในภายใต้สหพันธ์กีฬาสแต็กนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส เอฟ นะครับเข้าร่วมมากกว่า ยี่สิบเก้า ประเทศนะครับ ซึ่ง นักกีฬาไทยของเราเนี่ยครับมีไปแข่งขันทั้งหมด สิบสาม คนครับผมการเตรียมความพร้อมก็จริงๆเราเนี่ยมีระบบในการ คัดตัวนักกีฬานะครับที่ผ่านคุณสมบัติผ่านการแข่งขันในแมตช์แต่ละแมตช์ของสมาคม อย่างล่าสุดเนี่ยที่เราจัดเป็นสแต็กจูเนียร์แล้วก็สแต็ก ชิงแชมป์ระหว่างโรงเรียนนะครับที่จัดร่วมกับกรมพละอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ในการคัดตัวนักกีฬาที่ได้ลำดับ ranking นะครับ ในลำดับ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับที่มีคุณสมบัติไปแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ในส่วนของการแข่งขันเป็นประเภทรุ่นนะคะเราก็จะแบ่งเป็นรุ่นอายุนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่แล้วก็ถึงผู้สูงอายุแล้วก็จะมีทั้งประเภทบุคคลประเภทคู่แล้วก็ประเภททีมนะคะซึ่งในในครั้งนี้เราได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยในรุ่นอายุตั้งแต่หกปี เจ็ดถึงแปด ปี เก้าถึงสิบ ปีแล้วก็มีรุ่นรุ่นสิบสามจนถึงประมาณสิบแปดปี
คือเราก็คาดหวังในเรื่องของผล ในระดับผู้สูงอายุเนาะนะครับเพราะว่าทาง ผู้สอนที่เรานำจัดส่งเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็เคยเป็นอดีตนักกีฬาที่มีผลงานในระดับโลกมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็แล้วก็นักกีฬาหลายๆคนครับคือนักกีฬา ชุดนี้ที่ไปแข่งขันเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาเลือดใหม่นะครับเพราะว่า หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้กีฬาสแต็กเราอ่ะหายไปหลายหลายคนนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าสมาคมเราก็เริ่มที่จะ take off การแนะนำแล้วก็การสร้างนักกีฬาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือน้องๆที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งได้สแต็กมาได้ไม่นานนะประมาณประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับแต่ ดูเวลาแล้วเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีอนาคตไกลนะครับทางสมาคมก็เลยสนับสนุนว่าอยากให้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อพัฒนาต่อไปเป็นนักกีฬาระดับโลกจริงๆนะครับเราคิดว่าน่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยแม้ว่าผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะ เนื่องจากว่าเป็นเด็กใหม่นะครับเราก็ไม่อยากจะกดดันนักกีฬาเท่าไหร่เนาะแต่ก็คือในอนาคตเราคิดว่านักกีฬาชุดนี้นะครับก็จะเป็นนักกีฬาที่เป็นแชมป์โลกได้ในไม่เกิน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราต้องมีแชมป์โลกคนใหม่แน่นอนครับ
ฝากพี่น้องประชาชนไทยทุกคนนะครับช่วยกันสนับสนุนกีฬาที่มีประโยชน์ในการเสริมสร้างสมรรถนะให้กับคนทุกช่วงวัยแบบนี้นะครับซึ่งการแข่งขันสแต็กชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบ ตุลาคมที่ทีมของประเทศไทยเราเดินทางไปนะครับ แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬาซึ่งทางสมาคมอย่างที่ท่านเลขาพูดไปนะครับว่าเรามีความเชื่อมั่นว่านักกีฬาเราถึงแม้ว่าเป็นหน้าใหม่นะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าแล้วก็ในการแข่งขันครั้งนี้อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีแชมป์สักหนึ่งรายการกลับมาให้คนไทยได้ชื่นชมกันแน่นอนครับผ่านทางช่องทางเพจของสมาคมนะครับชื่อสมาคมสแต็คประเทศไทย ที เอส เอส เอ นะครับแล้วก็ทาง เว็บไซต์นะครับ ที เอส เอส เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสามารถติดตามได้ผ่านทั้งสองช่องทางแล้วก็ช่องทางผ่านทาง YouTube ด้วยครับช่องทางเป็น ที เอส เอ Channel นะครับผม